สบายดีคุณมาริเดชพุทธคุณทุกคนครับสบายดีพี่น้องคนลาวพี่น้องคนไทยทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาลงแนวทางเลข พรุ่งนี้วันที่ 22 นะครับเดือน 1 2065 นะครับก็มีทั้งฮานอยนะครับแล้วก็ลาวสตาร์แล้วก็ดาวโจร VIP คืนนี้เลยนะครับวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมครับคืนวันศุกร์เลยนะครับดาวโจร VIP นะก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเอากันเลยจ้า โอเคนะครับก็ได้มาเอากันเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็มาเอากันเลยนะครับ พรุ่งนี้วันที่ 22 นะครับเดือน 1 2065 นะครับเริ่มที่ลาวสตาร์ก่อนเลยนะครับลาวสตาร์นะครับเวลาออกนะครับก็บ่าย 3:45 นาทีนะครับตัวเด่นจะให้เลขเด่นไปที่ครับ เลขเด่นจะให้เลขเด่นไปที่เลข 9 ครับผม เลข 9 และเลข 8 นะครับไม่เอาไปรูดได้เลยนะครับ รูดได้เลยนะครับรูด 9 รูดไปกลับรูด 8 รูดไปกลับทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบรูดครับผมจะได้คัดเลขเรียงให้เลขเรียงผมทำออกมาได้ครับ1 2 5 6ครับ1 2 5 6นะครับ จับใส่ได้เลยครับ98 91 92 95 96 81 82 85 86ครับใครที่ไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่ครับ1 2 1 5 1 6 2 5 2 6 3 5 2 5 2 6 5 6แล้วแต่พี่น้องชอบเลยนะครับปิ้นกลับเอานะครับทั้งบนทั้งล่างทีนี้ผมจะเน้นให้นะครับผมชอบ4ตัวนะครับผมเน้นให้เลยนะครับ ผมชอบนะครับ96ครับ86ครับ95ครับ85ครับใน4ตัวนี้นะครับ1 2 3 4ให้พี่น้องไปปีนกลับเอานะครับปีนกลับด้วยนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับอย่าลืมนะครับบนล่าง บนล่างนะครับลาวสตาร์ขอให้เฮงนะครับทั้งบนทั้งล่างปีนกลับเอาด้วยเด้อ ชอบตามผมเอาตามผมได้เลยนะครับถ้าไม่ชอบตามผมพี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองได้นะครับ ทีนี้ มาเอาครับดาวโจร VIP ต่อเลยนะครับ <coughs> วันนี้นะครับวันนี้วันที่ 21 ใช่ไหมครับเดือน 1 2065 นะครับวันนี้นะครับเวลาออกนะครับดาวโจร VIP นะครับเวลาออกนะครับเที่ยงคืนวันนี้เลยนะครับเที่ยงคืน30 นาทีกับตี 3:05 นาทีนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะออกเวลาไหนนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์เนาะก็น่าจะออกทั้ง2เวลาหรือเปล่านะครับหรือว่าออกแต่เที่ยงคืนนะครับ ทีนี้มาเอาตัวเด่นเลยนะครับตัวเด่นจะให้เลขเด่นไปที่เลข 2ครับ เลข 2กับเลข 3ไม่เอาไปรูดได้ครับ รูด2รูดไปกลับบนล่างรูด3รูดไปกลับบนล่างนะครับถ้าไม่ออกเวลาหนึ่งก็ขอให้ต่อเวลาหนึ่งนะครับทีนี้ใครที่ไม่ชอบรูดครับผมจะเน้นให้เลยนะครับผมจะรูดให้ตามที่ผมชอบเนาะผมจะรูดให้นิดหน่อยนะครับผมชอบครับ20 24 25 26 29ครับ20 24 25 26 29ปิ้นกลับด้วยนะครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ และ3ผมจะรูดให้แค่นี้พอ30 34 37และ38ครับ39 38นะครับ ผมรูดให้แค่นี้พอนะครับก็ให้พี่น้องไปปิ้นกลับเอาทั้งบนทั้งล่างนะครับ บนล่าง บนล่างเลยนะครับ ดาวโจนส์ VP คืนนี้เลยนะครับทีนี้ไปเอาฮานอยกันครับไปเอาฮานอยเลยนะครับ มาเลยนะครับ มาครับเอาฮานอยครับ มาเลยนะครับ โอเคนะครับพรุ่งนี้วันที่2นะครับเดือน1 2065นะครับเวียดนามฮานอย4รอบ4เวลาอันเดียวกันนะครับเวียดนามฮานอยนะครับเวลาออกก็มี4โมงครับเฉพาะกิจครับผม เฉพาะกิจนะครับพิเศษนะครับ ธรรมดา6โมงนะครับ VIP 7โมงนะครับเวลาออกนะครับ ใครชอบเวลาไหนบนล่างก็ขอให้เฮงนะครับ สูตรเทียบนะครับทำออกมาได้4ตัวครับสูตรเทียบมี2 3 5 7ครับ จับจะได้เลยนะครับใครชอบ2ตัว3ตัวแล้วแต่พี่น้องชอบเลยนะครับแต่เลขมัน ส่วนมากมันจะเข้าแค่2ตัวเท่านั้นนะครับใครชอบซื้อเวลาไหนขอให้เฮงทั้งบนทั้งล่างครับไปปีนกลับเอานะครับ จับหลักเลข3ตัวหลัก7นะครับ หลัก7และหลัก5นะครับ ใครชอบ7อะไรอะไรแล้วแต่5อะไรอะไรแล้วแต่เลยนะครับปีนกลับเอานะครับถ้าเลขมันไม่ออกตรงๆมันสามารถออกปีนกลับได้นะครับทีนี้ ตัวเด่นครับตัวเด่นจะให้เลขเด่นไปที่เลข7ด้วย เลข7นะครับเป็นตัวเด่น เด่น7กับ6นะครับไปเอาไปรูดได้นะครับ หาเวียดนามฮานอยนะครับ
มาเยี่ยมกันลูก
ทีนี้ใครไม่ชอบรูดนะครับอันนี้7กับ6ให้เอาไปรูดได้นะครับเพราะมันเป็นตัวเด่นนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบรูดผมจะคัดเลขเรียงให้เลขเรียงผมได้ทำออกมามี9ครับ0ครับ2ครับ3ครับจับเสร็จเลยครับ7 6 7 9 7 0 7 2 7 3ครับ6 9 6 0 6 2 6 3ครับผมใครที่ไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่กันก็ได้ครับ90 92 93 02 03 23แล้วแต่พี่น้องชอบปีนกลับเอานะครับ ทีนี้ผมจะเน้นให้นะครับ4ตัวนะครับผมจะเน้นให้ผมชอบนะครับ79ครับ76ครับ72ครับ73ครับปิ้นกลับเอานะครับ1 2 3 4หางพอนะครับผมจับให้แค่4หางเท่านั้นนะครับก็ให้พี่น้องไปปิ้นกลับเอาทั้งบนทั้งล่างใครชอบซื้อเวลาไหนก็ขอให้เฮงตามเวลานี้นะครับผมมีเฉพาะกิจพิเศษธรรมดา VIP นะครับใครชอบซื้อเวลาไหนขอให้เฮงเวลานั้นนะครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับบนล่างนะครับ ผมชอบอีกตัวหนึ่งนะครับผมชอบ62นะครับแต่ผมไม่ได้เอาให้นะครับถ้าใครอยากเอาก็เอาไปได้นะครับ62สวยงามนะครับ ทีนี้ โอเคนะครับก็ได้เอาเลขเอาเบอร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอให้เฮงเด้อ โอเคนะครับก็ได้เอาเลขเอาเบอร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้มาฟังคำเตือนนิดหน่อยนะครับคำเตือนนะครับเลขที่ผมให้ไปนะครับดูเป็นเพียงแนวทางนะครับไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนะผมเองก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะออกตัวไหนเนาะเพราะฉะนั้นจะให้พี่น้องนำเลขไปซื้อยังมีสตินะครับซื้อยังมีสติเด้อขอให้เฮงนะครับเลขวันที่22เดือน1 2065นะครับขอให้เฮงครับสบายดีจ้า สบายดี